ห้า วิธีเพิ่มฮอร์โมนเพศชายให้ปึงปังอยู่เสมอ และ สี่ นะคะ อาหารดีมีประโยชน์ค่ะ ระดับไขมันในร่างกายส่งผลต่อฮอร์โมนค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีไขมันน้อยเกินไปผอมมากๆ หรือมีไขมันในร่างกายมากเกินไป ก็ทำให้ฮอร์โมนของคุณผิดปกติค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์โดยเฉพาะเกี่ยวกับไขมัน แนะนำให้เลือกรับประทานไขมันชนิดไม่อิ่มตัวนะคะ ไขมันชนิดดี เช่น ไขมันจากปลา จากถั่ว น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าวนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัวต่างๆค่ะ เช่น ไขมันจากสัตว์ แล้วก็ควรจะเสริมวิตามินแร่ธาตุบ้างนะคะ วิตามินแร่ธาตุที่ช่วยในการเสริมสมรรถภาพทางเพศนะคะ ก็ได้แก่ซิงค์หรือสังกะสีค่ะ ซิงค์หรือสังกะสีเนี่ยมีมากในอาหารทะเลนะคะ กุ้ง ปู หอย โดยเฉพาะหอยนางรมค่ะ เราอาจจะเคยได้ยินนะคะว่ากินหอยนางรมแล้วทำให้ปึงปัง นั่นมันเป็นเพราะว่าในหอยนางรมเนี่ยมีสังกะสีปริมาณสูงค่ะ ซึ่งสังกะสีนี้นะคะ มีผลต่อการสร้างฮอร์โมนแล้วก็การผลิตสเปิร์มค่ะ และยังมีมากในผักโขม มะเขือเทศ แล้วก็ข้าวกล้องค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือแมกนีเซียม แล้วก็ซีลีเนียมค่ะ อันนี้ก็จะมีมากในปลา ในหอย ในถั่ว แล้วก็ธัญพืช สองตัวนี้นะคะ ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือแอลคาร์นิทีนค่ะ มีมากในไข่แล้วก็ถั่วค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องการเผาผลาญไขมันค่ะ ลดไขมันในร่างกาย แล้วก็ช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อค่ะ พอร่างกายมีกล้ามเนื้อมากๆ ก็วนกลับไปนะคะ ที่การสร้างฮอร์โมนเพศชายด้วยค่ะ และ ห้า นะคะ ควรงดการสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ในบุหรี่นะคะ มีสารนิโคติน ซึ่งเป็นพิษต่อร่างกายทุกระบบอยู่แล้ว และก็มีผลต่อการผลิตฮอร์โมนเพศด้วย ส่วนแอลกอฮอล์ก็ส่งผลเสียต่อร่างกายทุกระบบอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ลดสมรรถภาพทางเพศด้วยนะคะ